แล้วก่อนหน้านั้นพี่ไม้มีการเอ่อเช็คสุขภาพกุ้งที่ไหนบ้างไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เลย เลี้ยงเลี้ยงสไตล์อะไรคะพี่
เลี้ยงกันตายพระเกจิครับ
พระเกจิเดินดูรอบบ่อ
ใช่ครับเจอเมื่อไหร่ถึงรู้ครับว่าว่าเป็น
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการสองหมอจ้อทุกเรื่องนะครับ เช่นเคยนะครับ พบกับเราหมอมอสครับ
ฟิวค่ะ
ครับผม อี พี นี้นะครับเรายังพาทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเช่นเคยนะครับ จาก อี พี ที่แล้วที่เราไปดูฟาร์มกุ้งนะครับ คนเลี้ยงกุ้งรุ่นใหม่นะครับ เลี้ยงยังไงให้ได้กุ้งไซส์ใหญ่นะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่นครปฐมเช่นเคย แต่ว่า
ค่ะ
เราเปลี่ยนนะครับมาที่ดงมะพร้าวถูกไหมครับพี่อุ๊
วันนี้นะคะเราจะไม่ยืนงงในดงมะพร้าวค่ะ เพราะว่าวันนี้พี่จะพาหมอมอสนะคะมาเที่ยวบ่อกุ้งในสวนมะพร้าวค่ะ
ครับ ครับ อ๋อ
เจ้าของบ่อยืนรออยู่ตรงนู้นนะคะหมอมอสเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ครับผม
ว่ากุ้งจะใหญ่ขนาดไหน
ครับ โอเค
สวัสดีค่ะ
นะครับ
วันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อของพี่ไม้นะคะ ที่คลองจินดาค่ะ พี่ไม้คะรอบนี้เลี้ยงกุ้งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ลื่นขึ้นครับแล้วก็
เดินขึ้น
ดีขึ้นอ่ะผลผลตอบรับจากเวชภัณฑ์ที่กินก็ค่อนข้างแบบตอบโจทย์เราได้ดีเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ค่ะ การเลี้ยงของพี่ไม้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีสะดุดมีอะไรปกติของคนเลี้ยงกุ้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> รอบแรกที่พี่ไม้เล่าให้ฟังที่ปูผ้าค่ะ หลังจากปูผ้า
ใช่ครับ นั่นก็คือประสบเรื่องขี้ขาวครับ
ค่ะ เอ่อ
แล้วเราก็หาสาเหตุไม่ได้ด้วย
ค่ะ ตอนอายุกี่วันคะพี่
ก็น่าจะเจอประมาณสักสามสิบห้าสามสิบแปดวันจะเริ่มเจอขี้ขาวแล้วครับ
ค่ะ แล้วไซส์ยังพาไปได้ไหมคะ
ก็พาไปแค่ไฟร้อยเราก็พอแล้ว
อ๋อ ก็คือรู้ว่าถ้ามันเป็นเนี่ยเราน่าจะไม่คุ้มและ
เอา ใช่ครับเอาเอาเอาแค่ทุนคืนครับ
อย่าลากไปให้เจ็บ อืม ค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นพี่ไม้มีการเอ่อเช็คสุขภาพกุ้งที่ไหนบ้างไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เลย เลี้ยงเลี้ยงสไตล์อะไรคะพี่
เลี้ยงกันตายพระเกจิครับ
พระเกจิเดินดูรอบบ่อ
ใช่ครับเจอเมื่อไหร่ถึงรู้ครับว่าว่าเป็น
พวกเราได้เข้ามาดูแลกันตอนกุ้งอายุกี่วันคะพี่
สิบแปดวันครับผม
แปดวันเนาะค่ะ ตอนนั้นกุ้งมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีเริ่มดูดออกแล้วก็แตกไซส์
แต่เช้าค่ะ
พอผลตรวจของหมอก็คือว่าเป็นแบคทีเรียครับ
เชื้อแบคทีเรียค่ะ อืมค่ะ แล้วพี่ไม้ใช้ตัวไหนในการแก้ไขพวกอาการแบคทีเรีย
ก็กินพวกสมุนไพรเอ็กโปครับ
สมุนไพรเอ็กโปค่ะ พี่ไม้ให้กินยังไงคะ
ห้ากรัมครับกินเฉพาะมื้อเช้า
มื้อเช้าค่ะ
ถ้าช่วงที่ผลเราเจอเยอะเราจะกินเช้ากับเที่ยง
เช้ากับเที่ยง
แล้วเย็นเราก็จะกินเป็นพวกบำรุงแทนครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วรอบนี้พี่ไม้เจอขี้ขาวไหมคะ
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเลยค่ะ แล้วกุ้งดูดออกล่ะคะพี่
ก็ หลังจากที่กินไปแล้วที่รักษาแล้วก็ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ
อื อย่างรอบก่อนๆเนี่ยพี่ไม้จะเจอปัญหาตอนช่วงกุ้งสามสิบกว่าวันใช่ไหมคะ
ใช่หรอครับ
แล้วรอบนี้ในช่วงเดียวกันนะคะพี่ไม้มีเจอปัญหาไหม
ไม่ค่อยมีครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ก็จะมีแค่เชื้อ อี พี เข้ามา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเชื้อ อี เอส พี นี่ก็พี่ไม้มีการแก้ไข
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
ก็ใช้เฮิร์บครับ
ค่ะ
กินเอ็กโปก่อนมื้อหนึ่งแล้วก็มากินเฮิร์บอีกมื้อหนึ่งครับ
ค่ะค่ะแล้วอ่าที่ผลแลบออกมาเนี่ยค่ะเอ่อตัวเชื้อ อี เอส พี ค่ะพี่ไม้เจอเยอะเจอน้อยแค่ไหนคะ
ที่เจอประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังเป็นตัวอ่อน
ก็เป็นตัวอ่อนแล้วก็เริ่มกินเลยครับ
ค่ะค่ะ
แล้ว
อันนี้พี่ไม้กินเพื่อคือตรวจเจอแล้วกินหรือว่าบางสัปดาห์ตรวจไม่เจอพี่ไม้ก็ยังกินป้องกันไว้
ผมจะเน้นกินป้องกันครับ
อืม
กินกินอย่างนี้วันละมื้อเลย
ค่ะ
กินยืนไว้เลยครับ
ค่ะอ๋อนั่นแสดงว่าอ่าหนึ่งวันเนี่ยพี่ไม้ก็จะตอนเช้าคลุกเอ็กโป
เอ็กโปครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าช่วงเชื้อเยอะจะคลุกเที่ยงด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเชื้อแบคทีเรียไม่เยอะเช้าคลุกเอ็กโปแล้วก็กระสอบที่สองจะคลุกเป็น
ใช่ครับ เออครับ
เป็นเฮิร์บค่ะพี่ไม้แล้วเคยมีแบบเจอเชื้อ อี เอส พี เยอะที่สุดเนี่ยค่ะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะจากที่
ของผมตั้งแต่เจอครั้งนั้นก็ไม่เจอแล้วครับ
อ๋อ
ก็เป็นศูนย์ตลอด
เป็นศูนย์ตลอดเลยค่ะอืมเคล็ดลับดีๆของพี่ไม้นะคะก็คือคลุกเอ็กโปหนึ่งลูกแล้วก็คลุกไมโครเฮิร์บหนึ่งลูกนะคะเป็นวิธีการป้องกันนะคะทำให้พี่ไม้เลี้ยงกุ้งอ่ามาได้เก้าสิบวันแล้วแล้วก็ไม่เจอขี้ขาวเลยแล้วกุ้งไม่เสียหายด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ครับ
ค่ะ
ก็ดูแลคุณภาพน้ำครับดูแลแร่ธาตุให้เพียงพอ
ค่ะ
กับที่กุ้งเราต้องใช้ ครับแล้วก็หมั่นถ่ายน้ำครับ
ค่ะ
ใช้การโฟน้ำเอาเพื่อให้น้ำเรา ไม่หนืดนะครับ
อืมก็พยายามเน้นน้ำให้โปร่ง
ใช่ครับ
สักหน่อย
คือว่าเราจะหมั่นเช็ค พี เอช ครับ
ค่ะ
คือพอประมาณสักสิบโมง พี เอช เราจะเริ่มขึ้นแล้วเราก็จะใช้จุลินทรีย์เป็นตัวกด
ค่ะ
พี เอช ไว้
ค่ะ
ครับแล้วตอนบ่ายถ้ามันขึ้นอีกทีหนึ่งเราก็จะใส่อีกครั้งหนึ่ง
อืมเท่ากับ
แต่พอกลางคืน
ค่ะ
มันล้นเราก็ใช้ปูนร้อยครับ
อ๋อเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่ไม้ลงจุลินทรีย์สองรอบเลย
ใช่แล้วครับ
ค่ะอืม
เราก็จะดูผลที่ พี เอช เป็นหลักครับ
ค่ะ
ถ้าวันไหน พี เอช รอบบ่ายไม่สูงเราก็จะไม่ใส่ครับ
อ๋อก็คือถ้า พี เอช เริ่มสูงเนี่ยพี่ไม้จะใส่จุลินทรีย์ลงไป
ใช่แล้วครับ
เพื่อกด พี เอช ลงนิดนึง
แล้วเราก็ได้ผลประโยชน์คือว่าฟองเสียเราไม่ขึ้นเลยครับ
ค่ะ อืมใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้พี่ไม้บอกว่ากุ้งเก้าสิบวันแล้วแต่ว่าแอมโมเนียในไตพี่จะเท่าไหร่คะพี่
ก็ในไซส์หนึ่งครับแอมโมเนียศูนย์จุดสองห้าครับ
ในไต อืมค่ะคุมไว้ได้ค่อนข้างดีเลยนะคะค่ะแล้วก็รอบนี้เนี่ยคืออ่าไม่เจอลอกนิ่มแล้วก็ไม่เจอตัวเป็นแผลด้วยใช่ไหมคะพี่
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเลยค่ะ ตอนนี้อายุ เท่าไหร่แล้วคะ
เก้าสิบสี่วันครับวันนี้
เก้าสิบสี่วันไซส์อยู่หน้าอะไรเอ่ยบอกใบ้นิดนึง
น่าถามนะครับ
หน้าสามแล้วเก้าสิบวันค่ะก่อนหน้านี้เคยเคยเลี้ยงได้แบบนี้ไหมคะพี่
ได้ครับแต่ก็มีสะดุดมั่งอะไรมั่งอะไรไปเงี้ย
อ่า อืมพี่ไม้เนี่ยใช้ประโยชน์จากการที่ได้ตรวจได้ตรวจทุกสัปดาห์ยังไงบ้างคะ
ก็ได้ผลติดตามได้ดีอ่ะคือว่าเราอ่ะคือว่าเรากินอ่ะ หมอมาตรวจปุ๊บพอเราใช้เวชภัณฑ์เราก็เช็คผลของเราด้วยแล้วก็รอสัปรอสัปดาห์หน้าที่หมอมาด้วย
ค่ะ
ก็คือตอบโจทย์ได้ดีเลย
ค่ะ